สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Potpourri Tarot ขอขอบคุณเพื่อนๆที่สละเวลามีค่าของเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ขอขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันมา ขอให้อยู่เป็นเพื่อนกันแบบนี้ตลอดไป วันนี้เราจะมาทำนายดวงในหัวข้อที่ว่า เขาคิดว่าคุณมองเขาเป็นยังไงในตอนนี้ ให้เพื่อนๆทำใจให้นิ่งๆ ให้มีสมาธิ หลับตาแล้วนึกถึงหน้าเขาคนนั้น พอลืมตาขึ้นมา ให้เลือกสิ่งที่ดึงดูดจิตใจเรามากที่สุดนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่สามารถเลือกได้เลยก็กดหยุดคลิปไปก่อน เมื่อเลือกได้แล้วเราค่อยกดเล่นต่อนะคะ เลือกกันได้เลยจ้ะเอาละค่ะ คิดว่าเพื่อนๆคงจะเลือกกันได้แล้วเนาะ ขออนุญาตเก็บแล้วเรามาฟังคำทำนายของเพื่อนๆกองที่หนึ่งกันก่อน ขอดูพลังงานของเพื่อนๆก่อนนะคะ โอ้ มาก็สามดาบเลยอะ มีเรื่องที่ทิ่มแทงจิตใจกันหรือเปล่า หรือไม่ก็เกิดรักสามเศร้าอะไรอย่างนี้ไหม สามสี่เศร้าเนาะ ต้องมา healing ตัวเองดูแลจิตใจ หรืออาจจะเป็นภาพที่เราไม่อยากเห็น แต่ว่ามันเป็นภาพที่ติดตาก็ได้ แต่ตอนนี้ดูเหมือนคุณก็จะ healing ตัวเองได้แล้วเนาะ คือก็ดีขึ้นน่ะ แล้วก็คุณก็มีความหวังว่าจะพบเจอสิ่งที่ดีเรื่องดีๆอะไรอย่างนี้ บางท่านบางรายก็มีการเริ่มต้นใหม่กับชีวิตแล้วนะ แล้วก็วางแผนกับชีวิตของเราอะไรให้ไปให้แบบดีๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ แล้วดูเหมือนว่าเดี๋ยวจะมีการติดต่อสื่อสารกันมาด้วยความรวดเร็ว หรือไม่คุณกับเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่หน้าตาดี หรือไม่ก็มีอะไรที่มันเท่าเทียมกันก็ได้ บางท่านบางรายนี่เอาจิตถึงจิตสื่อกันก็ได้นะ จิตสื่อจิตอะแบบอ่านใจกันออกแบบอาจจะเป็นความฝันก็ได้ฝันถึงกัน หรือไม่ก็ใครทำอะไรแบบเนี้ยรู้สึกว่าจิตมันสื่อถึงกันว่าเอ้ยเป็นอะไรยังไงเออถ้า energy ของคุณเป็นประมาณนี้เราจะไปต่อกันนะ เราจะไปตอบคำถามตาม topic ที่ว่าเขาคิดว่าคุณมองเขาเป็นยังไงในตอนนี้ไหนมาดูกันสิ วันนี้เราภูมิใจนำเหนอไพ่น่ารักน่ารักให้กับเพื่อนๆของเราเนาะเขาคิดว่าคุณมองเขาเป็นยังไงในตอนนี้เหรอ เขาก็คิดว่าคุณเนี่ยไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ไปแบบว่าเออมีทางเลือกใหม่ แล้วก็อยู่กับครอบครัวของคุณอย่างมีความสุข มีคนของใจแล้วอะไรเงี้ย มีหวานใจใหม่แล้ว แต่คุณก็ทำหน้ามันหน้ามันโหนกนิ่งๆเฉยๆแบบมั่นใจมีอีโก้มีทิฐิใส่เขา ทำให้เขารู้สึกว่าคุณไม่ค่อยสนใจหรือว่าตัดเขาไปจากชีวิตแล้วอะไรเงี้ย เขาคิดว่าคุณน่ะทำให้เขาเนี่ยต้องแบบคอย healing ดูแลจิตใจตัวเอง แล้วก็เขาเนี่ยตั้งป้อมใส่ มีทิฐิ มีกำแพง แล้วก็อยากเอาชนะคะคานกัน เหมือนกับแบบว่ามีการแข่งกันชิงดีชิงเด่นอะไรอย่างงี้ไหม เขาคิดว่าคุณน่ะมองว่าเขาเนี่ยมีปัญหาไหม อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงอะไรเงี้ย มีความเพียบพร้อมอะไรอย่างงี้ อาจจะมีปัญหากับ อืม เบอร์หนึ่งที่หนึ่งของเขาก็ได้ เขาคิดว่าคุณมองว่าเขาเนี่ยทำมาหากินขึ้น ทำมาหากินเก่ง แล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์ มีความเพียบพร้อม ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร แล้วก็เคลียร์ปัญหาต่างๆนานาได้ เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยเจ้าชู้ แล้วเขาก็คิดว่าคุณน่ะสนใจแต่การงาน แล้วก็การงานของคุณเนี่ยไม่ค่อยได้หยุดอยู่กับที่ ไปนู่นไปนี่ตลอด ไม่สนใจเขาด้วย แล้วก็มีการแตกต่างกัน อาจจะคนละเชื้อชาติศาสนาต่างภาษาไหม หรือไม่ก็อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นแดนไกล พวกที่จะต้องแบบทำงานแบบเสี่ยงๆเนาะ บางท่านบางรายนี่อาจจะทำงานเกี่ยวกับพวกพร้อมรบพร้อมลุยพร้อมบุกตะลุยไปทุกที่ อาจจะทำงานเกี่ยวกับพวกดีลกับชาวต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษากับเราก็ได้ หรือไม่ก็อาจจะเป็นพวกทหารตำรวจวิศวกรสจ๊วตแอร์โฮสเตส พวกขนส่งต่างถิ่นแดนไกล พวกที่ทำงานเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์แต่งรถซ่อมรถ หรือไม่ก็อะไรที่เกี่ยวกับรถกับเรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็อาจจะเป็นพวกที่ได้รับมรดกตกทอดมาก็ได้ หรือบางท่านบางรายนี่ดูเหมือนว่าอาจจะเป็นทำงานเกี่ยวกับพวกเกษตรกรรม เป็นพวกชาวสวนชาวไร่อะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะ หรือไม่ก็บางท่านก็อาจจะเป็นพวกศิลปินนักร้องนักแสดงพวกที่มีชื่อเสียง แล้วก็พวกที่ทำงานเกี่ยวกับความบันเทิงอะไรอย่างงี้ก็ได้ เขาคิดว่าคุณน่ะเป็นอิสระในตัวเองแล้วตอนเนี้ยมีอิสระคือปลดแอกกับชีวิตของตัวเองได้แล้วอะไรอย่างนี้ ก็ไปนู่นไปนี่ตลอดไม่ค่อยได้หยุดอยู่กับที่ หรือไม่ก็เที่ยวไปแจกความรักให้คนนู้นคนนี้ ทีนี้เราจะมาถามว่าตอนนี้เขารู้สึกกับคุณยังไง เขารู้สึกกับคุณยังไงก็ King of Cup อืม ราชาถือถ้วย <laughs> ก็รู้สึกว่าคุณน่ะเจ้าชู้เหมือนเดิมแหละ คือให้คำปรึกษากับคนนู้นคนนี้ได้เนาะอะไรเงี้ยสนอกสนใจกับคนอื่น ทีกับเรื่องกูเนี่ยมึงไม่เคลียร์เลยอะไรประมาณนี้ เขารู้สึกกับคุณยังไง เขารู้สึกว่ารอการติดต่อจากคุณตลอดเวลาทั้งวัน รอแล้วรอเล่าเฝ้าแต่รอ แต่ก็ไม่ติดต่อมา ทำไมไม่ติดต่อมา ก็มีการแบบว่าแอบส่องแอบมองแอบตามเนาะ แล้วก็ เขาก็รู้สึกว่าคุณน่ะเสน่ห์ดี แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณน่ะเสน่ห์แรงในตอนนี้ เสน่ห์แรงใครเห็นก็ต้องตาต้องใจ แล้วก็รู้สึกว่าคุณจะอารมณ์แปรปรวนน่ะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอะไรอย่างงี้ไม่รู้ แล้วก็เดาทางไม่ถูก จับทางไม่ได้ แต่คุณก็น่าที่จะแบบว่า เป็นคนที่น่าค้นหา น่าศึกษา น่าค้นคว้า เป็นคนที่เขาแบบเอออยากติดตามแหละ แต่เขาก็ไม่รู้ว่าจับทางไม่ถูก เขารู้สึกกับคุณยังไง เขารู้สึกว่าตอนนี้เขาก็มีเรื่องราวที่มันมีการแบบบาดหมางใจกันไหม ทะเลาะกันแล้วก็เครียดซีเรียสหาทางออกไม่ได้ อาจจะมีการแบบว่าพูดคุยกันไม่ลงตัว หรือว่าอาจจะคุยกันแบบ อะไรนิดหน่อยก็ทะเลาะกัน หรือไม่ก็ปัญหามันเยอะอะไรเงี้ย ปัญหารอบด้านรอบทาง เขารู้สึกว่าเขาอยากจะขอคุณแต่งงานในกรณีที่คุณกับเขายังไม่ได้แต่งงานกันนะ แต่ถ้าเกิดคุณกับเขาแต่งงานกันแล้ว เขาก็อยากจะกลับมาแบบ return อะไรเงี้ย return กลับมาหาคุณ ทีนี้เราจะมาฟัง Romance Angel กันว่าแล้วจะเป็นอย่างไรกันต่อไปเนี่ย Romance Angel บอกว่า คุณกับเขาเนี่ยเป็นรักแท้ต่อกันอะรักแท้ย่อมมีอุปสรรคบางท่านบางรายบอกว่าโอ้อุปสรรคเยอะชิบเลย ก็ มันเป็นความ รักที่แบบว่าจะต้องเป็นบททดสอบของสวรรค์หรือเปล่า แต่ว่า Romance Angel อยากบอกอยากสื่อสารว่ามันเป็นความรักที่ ถ้าคุณรอคอยได้มันจะมีความสุขความสมหวังอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ บางท่านบางรายเนี่ยอยากมีการแบบว่า จุ๊บๆกันใช่ไหม <laughs> Romance Angel อยากบอกอยากสื่อสารว่าตอนนี้ดูเหมือนคุณจะมีการงอนๆกันนะ อยากให้คุณเนี่ยปรับความเข้าใจกันในกรณีที่คุณอยากคืนดีกันหรือว่าอยาก return กันนะ ขอให้คุณเนี่ยปรับความเข้าใจซึ่งกันและกัน แล้วก็ เคลียร์กันสองคนโดยปราศจากบุคคลอื่น คือประมาณว่าเอ้ยคุยกันข้างทางเลยอย่างเงี้ยลากเข้าป่าเลยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ <laughs> ทีนี้เราจะมาฟัง Oracle Card กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะคะ ว่าเขาอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้ Oracle Card อยากบอกอยากสื่อสารว่าขอให้คุณเนี่ยยกระดับมาตรฐานของชีวิตของคุณได้แล้ว ไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปคิดมากนะคะ เพราะว่าคุณก็มีดีในตัวเองไม่ต้องไปเออน้อยเนื้อต่ำใจหรือว่าไปเปรียบเทียบกับคนอื่นว่าอุ๊ยเราจะทำนู่นทำนี้ได้ไหมไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะ คุณก็มีดีในตัวเองอยู่แล้วไง Oracle Card อยากบอกอยากสื่อสารว่าขอให้คุณเนี่ย ก้าวไปข้างหน้าแล้วก็เตรียมความพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่หรือว่าในเชิงบวกเนี่ยเราก็พร้อมที่จะต้องสู้ต้องฝ่าฟันต้องตะลุยไปนะคะ แล้วมันเป็นแบบว่าบททดสอบอะแล้วเดี๋ยวก็มันจะดีขึ้นในชีวิตของคุณนะ จะเกิดสิ่งที่ดีๆในชีวิตของคุณนะคะ ประมาณว่าเราก็ผ่านอะไรมาเยอะแล้วเนาะไม่เป็นไรหรอกอีกนิดเดียวคุณก็จะประสบความสำเร็จแล้วฉะนั้นอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะว่าทุกการจากลาหรือว่าทุกการจบอะไรเงี้ยมันนำพามาซึ่งการเริ่มต้นใหม่ที่ดีที่สดใสเสมอนะคะเพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้นะคะ ทีนี้เราจะมาฟังสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันว่าท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเปิดโอกาสให้คุณแล้วนะ และท่านก็ประทานพรให้คุณแล้วด้วย เพื่อนๆคะ ถ้าฟังแล้วเครียดซีเรียสไม่ชอบใจ หรือว่าไม่เคยเกิดขึ้นจริงเลยทิ้งไปนะ คิดซะว่าเราเล่านิทานนิยายฟังขำๆ ฟังเพื่อความบันเทิงเป็นหลัก เพราะคลิปนี้ไม่สามารถตรงกับทุกท่านได้นะคะ แล้วถ้าท่านใดถ้ารู้สึกว่าตรงนี้ดี อยากให้เกิดขึ้นจริงก็ขอให้เกิดด้วยความรวดเร็วราวกับปาฏิหาริย์เลย potpourri tarot ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ โดยเฉพาะ เอฟ ซี ของเรานะคะ และถ้าท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตาม ยังไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราเลย ขอร้องได้ไหมคะ กดให้เราด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปครั้งต่อๆไป แล้วก็จะได้ร่วมรับชมรับฟังคลิปใหม่ๆไปพร้อมๆกัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่าขอให้คุณเนี่ยมีความเด็ดเดี่ยวแล้วก็มั่นใจ สิ่งที่เราตัดสินใจแล้วก็ตัดสินใจเลยนะ อย่าลังเล เดี๋ยวไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ทีนี้เราจะมาฟังเหล่าทูตสวรรค์ของเพื่อนๆกันนะ ว่าท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้ เหล่าทูตสวรรค์ของเพื่อนๆเขาต้องการอยากบอกอยากสื่อสารว่า คุณเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องทำนู่นทำนี่ด้วยตัวคุณเอง หรือว่าทำด้วยตัวคนเดียวอะไรอย่างนี้ มันจะเหนื่อย เพราะฉะนั้นคุณสามารถหาตัวช่วยหรือไม่ก็บอกคนนู้นคนนี้ให้ช่วยเรา จะได้ประสบความสำเร็จเร็วขึ้น แล้วก็ที่สำคัญคือแบบว่าประหยัดแรงเราด้วย แล้วก็ประสบความสำเร็จเร็วขึ้น ไม่ดีหรอคะ เพราะฉะนั้นอย่ามัวแต่เก็บไว้คนเดียวนะคะ กระจายไปเลยค่ะ ให้คนอื่นเขาทำบ้าง แล้วก็ช่วยให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จเร็วขึ้นนะคะ ทีนี้เราจะมาฟังการ์ดใบนี้ที่เพื่อนๆเลือกนะ ก็คือว่าเดี๋ยวจะมีชายหนุ่มหรือหญิงสาวรูปงามเนี่ยมาอ่อยมาเฟิดหรือไม่ก็มาจีบคุณมาขอโอกาส แต่คนคนนี้เขาก็ออกแนวเจ้าชู้เจ้าชู้แหละ ทีนี้เราจะมาเสริมให้ว่าจะมีพวกชาวอะไรธาตุอะไรเข้ามาเกี่ยวกับเพื่อนๆของเราบ้างในตอนนี้ ซึ่งมันก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย ก็ทิ้งไปให้ฟังตามคำทำนายหน้าไพ่ของเรานะคะ จะมีราศีธนูราศีกัน แล้วก็ราศีตุลแล้วก็ราศีกุมขอจบการทำนายของเพื่อนๆกองที่หนึ่งไว้แค่นี้แล้วเราไปต่อกับเพื่อนๆกองที่สองกันขออนุญาตเก็บนะคะ ของเพื่อนๆกองที่สองขอดูพลังงานของเพื่อนๆก่อนนะ ดูเหมือนบางท่านบางรายนี่จะมีการแบบเดินทางงานการของคุณไม่ได้หยุดอยู่กับที่ใช่ไหมต้องไปเกี่ยวกับภาคสนามหรือไม่ก็โอ้ยอยากจะนั่งออฟฟิศบ้างจังเลย แต่ว่านั่งได้แป๊บเดียว ก็ต้องออกนอกพื้นที่อีกแล้ว แล้วก็ดูเหมือนว่าคุณจะมีงานใหม่ๆ หรือว่างานอะไรที่คุณเนี่ยเคยวาดหวังไว้หรือว่าอยากจะทำอ่ะ หรือไม่ก็จะหางานใหม่เลยตอนนี้เนาะ มันเป็นโอกาสของคุณอะซึ่งคุณจะได้แสดงความสามารถของคุณให้คนอื่นเห็นว่าเอ้ยทำได้ว่ะอะไรเงี้ยแบบว่า ประสบความสำเร็จหรือไม่ก็จะมีคนเนี่ยหยิบยื่นงานมาให้คุณชิ้นเนี่ยหรือไม่ก็จะได้อะไรที่แบบว่าคุณอยากได้อะคุณจะได้ แต่ตอนนี้ดูเหมือนคุณมีความเครียดซีเรียสวิตกกังวลอาจจะปัญหาเยอะรอบด้านหลายด้านที่เราจะต้องแบบว่าเผชิญกับมัน แต่ว่ายังไม่กล้าคิดไม่กล้าตัดสินใจ เหมือนกับถูกจำกัดความคิดหรือไม่ก็ ตอนนี้คุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณเนี่ยมันเหมือนติดคุกไหมแบบว่าหันไปทางไหนก็ว่าโอ๊ยน่าเบื่อจังเลยว่ะแต่เดี๋ยวอีกไม่นานนี้คุณก็จะได้ร่วมวงสังสรรค์กับพวกพ้องบริวารเพื่อนฝูง อาจจะเป็นครอบครัวของเราก็ได้ หรืออาจจะไปมิตติ้งมิทติ้งไปงานเลี้ยงงานสังสรรค์ไปเที่ยวตามสถานบันเทิงก็ได้นะคะ และก็คุณเนี่ยเป็นคนที่รู้คุณค่าของเงินใช้จ่ายเงินแบบประหยัด และดูเหมือนว่าในอนาคตนี้นะ การเงินของคุณมันจะมีความมั่นคง ด้วยการที่คุณรู้คุณค่าของเงินใช้จ่ายเงินอย่างประหยัดอะไรอย่างนี้ คือจะใช้จ่ายก็ต้องวางแผนเนาะหรือไม่ก็เกี่ยวกับความรักเนี่ย คุณก็จะดูแล้วดูอีกสแกนแล้วสแกนอีกถ้าไม่โอเคหรือว่าเอ้ยจะต้องไปกัดก้อนเกลือกินหรือว่าจะต้องแบบลำบากอะไรเงี้ย ไม่เอานะ <laughs> เราก็ไม่เอาเหมือนกันค่ะ ถ้า energy ของคุณเป็นประมาณนี้เราจะไปต่อกันนะ เราจะไปตอบคำถามตาม topic กันว่า เขาคิดว่าคุณมองเขาเป็นอย่างไรในตอนนี้ ไหนมาดูกัน วันนี้เราภูมิใจนำเหนอไพ่น่ารักน่ารักสำหรับ เอฟ ซี ผู้น่ารักของเราเนาะเขาคิดว่าคุณมองเขาเป็นยังไงในตอนนี้ มองว่าเขา <laughs> ก็อยู่กับคนของเขาเหรอ ยังมีความสุขอะไรไหม อาจจะเป็นครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย อยู่มีความสุขดี แล้วก็ไม่สนใจคุณ สนใจแต่การงาน เขามองว่าคุณน่ะดุ แล้วก็ดื้อบอกไม่ค่อยฟัง แล้วก็ไปประมาณว่ายอมชีโรราบให้กับคนอื่น ซึ่งไม่ใช่คุณ มองว่าไปหาความรักแบบคนที่เด็กกว่าอ่อนกว่าอะไรเงี้ย แล้วก็ไปเริ่มความรักกับพวกเด็กๆ มีพลังงานที่เด็กๆที่สดใส อืม มองว่าคุณเจ้าชู้ ไม่สนใจ เขามองว่าคุณเนี่ยรักอิสระเสรี แล้วก็เป็นตัวของตัวเองแล้วในตอนนี้ ไปเรื่อยอะไรอย่างงี้ ไม่ค่อยหยุดอยู่กับที่ แล้วก็ อืม ประมาณว่าไปในสถานที่ที่คุณไม่เคยไปแล้วคุณก็พร้อมบุกตะลุยไปอะ ใครทัดทานคุณก็ไม่สนใจ เขามองว่าคุณน่ะตอนนี้ไปให้ความรักความสัมพันธ์หรือว่าไปเปรย์คนอื่นซึ่งไม่ใช่เขาแล้วก็ไปดูแลกันอย่างดีแล้วก็มีการวางแผนกันติดต่อสื่อสารกันแบบนู่นนี้นั้นคือ ไม่ได้มีคุณอยู่ในชีวิตเลยแล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำงานทำเงินคือ ไม่มีการที่จะสนใจใยดีอะไรคุณเลยอะไรอย่างเงี้ย มองว่าเขาไม่มีคุณในชีวิตอะมีแต่คนของเขาแล้วก็ อาจจะเป็นอิสระแล้วในตอนนี้ เขามองว่าคุณน่ะมองว่าเขาอะจะต้องไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่หรือไม่ก็ไปเฝยไปอ่อยคือเป็นพันไม้เลื้อยเลื้อยไปนู่นไปนี่ตลอดอะแบบว่าเอออยู่ใกล้ใครก็ไปเกาะคนนู้นคนนี้หรือไม่ก็เออชอบถูกใจก็ทำตัวดีๆน่ารักน่ารักอ้อนๆหน่อยถ้าเกิดกูเบื่อกูก็ไปอะไรอย่างเงี้ยไม่สนใจใครทัดทานก็ หาได้สนใจใส่ใจไม่ไม่เอาไปหารักใหม่ไปแบบ ไปแล้วอะไรประมาณนี้ ทีนี้เราจะมาถามว่าตอนนี้เขารู้สึกกับคุณอย่างไร เขารู้สึกว่าเขา มองดูแล้วว่าการกระทำของเขาหรือคำพูดของเขาแล้วแต่ที่เคยอยู่ด้วยกันเนาะอาจจะเป็นการที่นิ่งเงียบใส่กันพูดจาไม่ค่อยดีเลยไม่ค่อยเข้าหูหรือไม่ก็เข้าหูกูเกินไปอะไรอย่างงี้ มีการทะเลาะเบาะแว้งกันไหมแล้วก็ มีการตั้งแบบว่าเจ็บจากจบ แยกทางอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เขาก็รู้สึกว่าเขาอยากเอาชนะใจคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ เขารอการติดต่อสื่อสารกับคุณอ่ะเขารู้สึกว่าเขาอยากพูดคุยแต่ว่าทำได้แค่ส่องมองแอบตามเท่านั้น เขายังไม่กล้ามากพอด้วยการที่เขาเนี่ยเคยทำร้ายจิตใจคุณหรือไม่ก็ ทรยศหักหลังต่อความรักความสัมพันธ์น่ะมันก็เลยทำให้คุณ กับเขาต้องเงียบกันไป แต่ว่าเขาอะรู้สึกว่าอยากให้คุณน่ะ กลับเข้ามาในชีวิตดีกว่า คือเขาอยากต้อนรับคุณกลับเข้ามาในชีวิตอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ด้วยการที่เขาอาจจะเป็นคนแบบหัวดื้อหัวแข็งพูดจาไม่ค่อย รู้เรื่องหรือไม่ก็พูดไม่ฟังนะมึงเนี่ยอะไรประมาณนี้หรือเปล่าคะ <laughs> มันก็เลยทำให้ มันมีทิฐิอะแล้วประมาณว่า ก็อยากที่จะง้อแหละว่าแต่ว่าตอนนี้กูมีทิฐิอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ เออแล้วก็จะมีความสุขแล้วก็สมหวังในชีวิตไหมล่ะคะ ถ้ามัวแต่ต่างฝ่ายต่างคิดว่าอุ๊ยคุณง้อฉันก่อนสิฉันง้อคุณก่อนสิแล้วเมื่อไหร่จะเกิดความสุขล่ะคะฉะนั้นคนละครึ่งทางเถอะนะคะเพื่อนๆตึงไปก่อนหรือไม่ก็โทรไปก่อนหรือไม่ก็อะไรก็ได้ส่งสัญญาณไปที่ดีๆเนาะ แล้วก็พูดคุยกันจะได้เกิดความสุขความรักในกรณีที่คุณต้องการที่จะ return กับคนรักเก่านะแต่ถ้าเกิดคุณไม่โอเคมองว่าปัญหาอุปสรรคมันเยอะชิบเป่งเลยว่ะหรือไม่ก็หนังสือเล่มเดิมอ่านกี่ครั้งก็จบแบบเดิมก็ move on นะคะ เราขออนุญาตแนะนำแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆบอกว่า อืม ฉันจะรอหรือไม่ก็ฉันจะไปต่อ ก็มันเป็น free will ของเพื่อนๆนะคะ เราก็แค่อ่านไพ่เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆเท่านั้นนะคะ ทีนี้เราจะมาฟัง Lord Messenger กันว่า แล้วจะเป็นอย่างไรกันต่อไปเนี่ยเนี่ยมาดูสิ Lord Messenger บอกว่า คุณมีความน่ารักอยู่แล้ว แล้วก็สามารถดึงดูดความรัก แล้วก็ความสุขเข้ามาในชีวิตได้นะ แล้วก็ครอบครัวของคุณเนี่ย เขาอยากให้คุณน่ะ ไม่ต้องจมปักอยู่กับเรื่องอดีตที่มันฝังใจที่มันไม่ดีก็ทิ้งไปนะ แล้วถ้าเกิดคุณอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่โอเคเนี่ย คุณรีบชิ่งออกมาให้ไวเลยนะ และคุณไม่ต้องกลัวนะว่าคุณจะมีความรักไหมความรักดีๆจะมีไหม ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัว เพราะว่าคุณสามารถที่จะดึงดูดความรักคนรัก หรือไม่ก็อะไรที่มันดีๆเข้ามาในชีวิตได้อย่างแน่นอน จะมีคนมาประคองรักประคองแบบความรักของคุณแบบอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียส ขอเพียงแต่คุณตัดขาดให้ได้กับความรัก ความหลังที่มันเลวร้ายที่มันฝังใจที่มันเป็นอะไรที่แบบไม่ค่อยดีไม่ค่อยโอเคเนี่ยทิ้งไปนะคะ แล้วเราเริ่มต้นใหม่นะคะเพื่อนๆ เพื่ออนาคตแล้วก็ชีวิตที่เหลืออยู่ เพื่อนๆต้องมีความสุขเท่านั้นนะคะ ทีนี้เราจะมาฟัง Oracle Card กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันหน้าว่าเขาอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้ไหนมาดูกัน Oracle Card อยากบอกอยากสื่อสารว่า มันจะมีภาพลวงตาอยู่ประมาณว่าคนนู้นคนนี้เล่นละครตลบตะแลงปิ้นป้อนหรือไม่ก็เล่นละครตบตาคุณอยู่อาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ มีคนแบบว่า หลอกต่อหน้าทำอีกอย่างหนึ่งลับหลังอีกอย่างหนึ่งขอให้คุณเนี่ยมองดีๆ แล้วก็ ถ้าเกิดคุณมองดีๆเนี่ย คุณจะเห็นภาพจริงความจริงนะคะ พวกนั้นน่ะ สามารถที่จะตบตาคุณได้ แต่ไม่สามารถที่จะ หลอกคุณได้ถ้าเกิดคุณมีสติแล้วคุณก็มองอย่างลึกซึ้งมองอย่างจริงจัง แล้วก็จะเห็นเอง ว่าอะไรเรื่องจริงอะไรเรื่องเท็จ Oracle Card อยากบอกอยากสื่อสารว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจดีมีเมตตาอาจจะชอบช่วยเหลือสัตว์ หรือไม่ก็ชอบทำบุญอะไรอย่างนี้เกี่ยวกับพวก สัตว์เลี้ยงหรือไม่ก็พวกสัตว์ทั่วไปอะไรอย่างนี้นะ พวกสัตว์เล็กๆ สิ่งมีชีวิตอะไรที่มันน่าสงสารอะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบคุณรู้สึกว่าอุ๊ยน่าสงสารจังเลย คุณก็พร้อมที่จะปกป้องให้ทงให้ทานให้อาหารการกิน คือ ดูแลสงสารจังเลยก็ซื้อนู่นซื้อนี่มาให้มันกินอะไรเงี้ยให้มันมีการอิ่มท้องไปมื้อมื้อมื้อนึงหรือไม่ก็ให้มันมีชีวิตรอดประทังชีวิตไปได้เนาะ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ เรื่องแบบเนี้ยมันจะเป็นผลบุญสะสมให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จได้นะคะ อย่าคิดว่าอุ๊ยทำบุญเล็กๆน้อยๆอย่างนี้มันจะประสบความสำเร็จไหมหรือว่ามันจะนู่นนี่น้อย เดี๋ยวจะผลบุญเนี่ยจะสนองคุณเองนะคะ ทีนี้เราจะมาฟังสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะว่าท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากบอกอยากสื่อสารว่าอาหารการกินหรือว่าความเป็นอยู่ของคุณเนี่ยมันจะสมบูรณ์ขึ้นนะคะ แล้วก็ได้รับความช่วยเหลือด้วย เพื่อนๆคะถ้าฟังแล้วเครียดซีเรียสไม่ชอบใจหรือว่าไม่เคยเกิดขึ้นจริงกับชีวิตของฉันเลย เอาอะไรมาพูดเนี่ยทิ้งไปนะคะ คิดซะว่าเราเล่านิทานนิยายฟังขำๆค่ะ ฟังเพื่อความบันเทิงเป็นหลักส่วนท่านใดขำไม่ออกทิ้งไป เพราะว่าคลิปนี้ไม่สามารถตรงกับทุกท่านได้นะ ส่วนถ้าท่านใดที่รู้สึกว่าตรงนี้ดีจังเลยอยากให้เกิดขึ้นจริงกับชีวิตของฉัน ก็ขอให้เกิดด้วยความรวดเร็วราวกับปาฏิหาริย์เลย potpourri tarot ขอเป็นกำลังใจให้โดยเฉพาะ เอฟ ซี ของเรานะคะ แล้วถ้าท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วฟังแล้ว ยังไม่ได้กดติดตาม ยังไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราเลยขอร้องได้ไหมกดให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปครั้งต่อๆไป แล้วก็จะได้ร่วมรับชมรับฟังคลิปใหม่ๆไปพร้อมๆกัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่าเดี๋ยวจะมีความอุดมสมบูรณ์กับชีวิตของคุณนะคะ ทีนี้เราจะมาฟังว่าเหล่าทูตสวรรค์ของเพื่อนๆเขาต้องการอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้ เหล่าทูตสวรรค์ของเพื่อนๆเขาต้องการอยากบอกอยากสื่อสารว่า เดี๋ยวคอยดูสัญญาณมองดูสัญญาณดีๆนะคะ อาจจะมาในรูปแบบของฟา ของฟาร์มของความฝันหรือไม่ก็คือเสียงกระซิบหรือไม่ก็จิตใต้สำนึกของเรานี่แหละ บอกว่าเออได้เวลาแล้วนู่นนี่นั้นคือคุณจะรู้ได้ด้วยสัญชาตญาณของคุณเองนะคะ ทีนี้เราจะมาฟังการ์ดใบนี้ที่เพื่อนๆเลือกนะ คือว่าเดี๋ยวเพื่อนๆเนี่ยจะอาจจะมีคนเข้ามาในชีวิต แล้วก็มีคนมาเติมเต็มให้ ดูเหมือนว่า อาจจะเป็นรักแรกพบหรือว่าความรักอะไรที่มันแบบว่า ดีๆล้นเออมาเริ่มต้นความรักกันใหม่อะไรอย่างเงี้ยอืมมันก็โอเคอยู่เนาะ ทีนี้เราจะมาเสริมให้ว่าจะมีพวกชาวอะไรท่านอะไรเข้ามาเกี่ยวกับเพื่อนๆของเราบ้างในตอนนี้ ซึ่งมันก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ทิ้งไปให้ฟังตามคำทำนายหน้าไพ่ของเรานะคะ จะมีราศีพฤศจิก ราศีมังกร ราศีมีน แล้วก็ราศีกัน ขอจบการทำนายของเพื่อนๆได้แค่นี้นะคะ คลิปการอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านดวงโดยรวมขอย้ำนะ เป็นการอ่านดวงโดยรวม เราไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่ง ถ้าตรงแปลว่าพลังงานเราจูนถึงกันสื่อถึงกัน ส่วนท่านใดถ้าฟังแล้วอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย ทิ้งไป คิดซะว่าเราเล่านิทานนิยายฟังขำๆนะคะ เพราะคลิปนี้ไม่สามารถตรงกับทุกท่านได้ และสำหรับวันนี้ขอให้ เอฟ ซี ของเราเนี่ยประสบแต่ความสุขความสำเร็จความสมหวังรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกท่านเลย ขอจบการทำนายไว้แค่นี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ